ณเดชน์-ญาญ่าควงคู่จัดแคมปิ้งทริปเขาใหญ่หวานทุกช็อตจนหมากแซวหวานไม่เคยหยุดจริงๆสำหรับคู่ดาราหวานฉ่ำณเดชน์ คูกิมิยะและสาวญาญ่า อุรัสยาที่จับมือกันเปิดทริปปีใหม่ที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาโดยทั้งคู่ได้ไปตั้งแคมป์พิงไฟปิ้งมัสเมลโล่รับลมหนาวยามค่ำคืนและชมดวงดาวท่ามกลางธรรมชาติที่งดงามนับว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ประทับใจที่ได้ใช้เวลาร่วมกับคนพิเศษในชีวิตณเดชน์จึงได้ถ่ายรูปคู่และถ่ายรูปหวานใจเป็นความทรงจำที่งดงามพร้อมเขียนแคปชั่นเป็นที่ระลึกว่า Jump over the year with a perfect happiness Thanks to Yaya Urassaya to make this new year trip a completely wonderful Hashtag Best Camp Partner เรียกว่าหวานจนพระเอกหนุ่มหมากปริญเข้ามาแซวว่ามาแล้วท่ามกลางเสียงกรี๊ดเสียงเชียร์จากชาวเน็ตอย่างล้นหลามในขณะเดียวกันแม่แก้วก็ได้โพสต์รูปภาพของณเดชน์และญาญ่านำมาลัยดอกไม้มาไหว้แม่แก้วและคุณพ่อบุญธรรมชาวญี่ปุ่นโยชิโอะคูกิมิยะเนื่องในโอกาสวันปีใหม่ด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ